วันนี้ 25 มิถุนายน 2568 นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการพัฒนาศักยภาพสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลเมืองควนลัง กิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เด็กและเยาวชนร่วมใจห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้า ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมส้มโอหอมควนลังชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการทุกสำนัก กอง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นเกียรติ และมีสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลเมืองควนลังจำนวน 42 คนเข้ารับการอบรมโครงการดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับอันตรายและผลกระทบจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ในการรณรงค์ป้องกันการใช้บุหรี่ไฟฟ้า ในกลุ่มเพื่อนและชุมชน สร้างเครือข่ายเด็กและเยาวชน ที่สนับสนุนการใช้ชีวิตปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และปลอดสารเสพติด โดยโครงการดังกล่าวได้รับงบประมาณอุดหนุน จากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสงขลา